กลัวเงินจะหมด ใครรู้สึกแบบนี้บ้างคะ ความรู้สึกของคุณสำคัญมากๆค่ะ คุณส่งความรู้สึกกลัวออกไป ความรู้สึกนั้นล่ะค่ะ ก็จะถูกดึงกลับมาหาคุณนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ก็คือความรู้สึกของคุณนั่นเองค่ะ กายคิดจิตรู้สึกนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณเขาไม่รู้หรอกค่ะ ว่าสิ่งที่คุณส่งออกไปที่คุณรู้สึกออกไป เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะคะ เขารู้แต่เพียงว่าความรู้สึกที่คุณส่งออกไปนั่นแหละค่ะ เป็นความรู้สึกที่คุณต้องการนะคะ คุณส่งความรู้สึกกลัว กลัวว่าเงินจะหมดออกไป เขาก็จะเหนี่ยวนำเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ให้คุณเจอเจอเรื่องนั้นเข้ามาค่ะ หรือบางคนก็ประหยัดแล้วนะคะ แต่เอ๊ะทำไมยังมีคนมาช่วยใช้เงินเราอีกนะคะ นั่นเพราะว่าความรู้สึกของคุณที่ส่งออกไปนั่นเองนะคะ วันนี้ใครที่รู้สึกรู้สึกนะคะ ไม่ใช่ความคิดนะคะ รู้สึกว่ากลัว รู้สึกกลัวว่าเงินจะหมดไปให้เปลี่ยนใหม่ค่ะ ให้รู้สึกไปเลยนะคะ ว่าเราจะต้องมีโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานหรือโชคลาภเข้ามา ให้เรามีเงินใช้อย่างเหลือเฟือ ให้รู้สึกแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่รู้สึกอย่างเดียวแล้วคุณไม่ทำงานนะคะ คุณไม่ประหยัดนะคะ ก็ต้องทำงาน ต้องรู้จักหา รู้จักใช้ รู้จักเก็บเหมือนกันนะคะ แต่ให้ใช้ความรู้สึกค่ะ ว่าสิ่งต่างๆจะต้องมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณคุณ คุณจะต้องมีโอกาสช่องทางการเงินการงานและโชคลาภเข้ามานะคะ วันนี้คุณรู้สึกยังไงคะ กับเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ